สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีลูกค้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ มาครับผมวันนี้อยู่กับผมชายพีนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านสนุกคานะครับผมนะครับ วันนี้จัด Civic ให้หนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับผมลูกค้าสีดำนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับนะครับ คันนี้นะครับผมลูกค้าออกรถ Civic ตอนนี้นะครับ บอกได้เลยว่ารับส่วนลดไปเลยนะครับถึง สองหมื่น บาทนะครับผม นะครับ คันนี้จากราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมนะครับ ออกรถตอนนี้นะครับ เดือนกุมภาแล้วนะครับผมลูกค้ารับส่วนลดไปเลย สองหมื่น บาทนะครับ เหลือราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นลูกค้านะครับ ได้ Civic FC หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับโฉมปี สิบแปด ไปใช้งานเลยนะครับ ภายนอกภายในบอกเลยว่าสวยใหม่นะครับผมสภาพดีนะครับ เนื้อสีผิวพรรณสวยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับผมนะมาครับ นะครับ ไฟหน้าครับผมนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับโคมไฟใหม่ๆใสๆนะครับผม นะครับ ไฟไม่หมองไม่ขุ่นนะครับ หน้ากระจังโครเมียมดูครับ คิ้วไฟหน้าโครเมียมเงาๆนะครับผมรวมไปถึงตัวหน้ากระจังดูครับ นะครับร่องรอยนะครับผมแทบจะไม่มีเลยนะครับ สภาพสวยนะครับในส่วนตัวหน้ากระจังนะครับ โลโก้มองเห็นเด่นชัดนะครับผม นะครับ ด้านล่างจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับผมนะเป็นตัวอ่าช่องลมตัวล่างนะครับผม นี่ครับ สวยๆนะครับ เนื้อพลาสติกนะครับผมสภาพดีนะครับเรนไฟหน้าข้างซ้ายดูครับ นะครับเรนไฟไม่มีรอยครูดรอยแตกนะครับนี่ครับดูชัดๆได้เลยนะครับ นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ไฟติดครบทุกดวงนะครับผม นะครับ ในส่วนตัวนะครับผมตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ผมลูกค้าจะเป็นเบ้ารองปิดนะครับนี่ครับ เนื้อพลาสติกสภาพใหม่ครับนะครับ ช่องลมตัวล่างนี่ครับผม นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับ Civic คันนี้นะครับนะครับ ใครที่เป็นสาวก Honda นะครับ ที่หารถ Civic ไว้ใช้งานอยู่นะครับ หรือว่าชอบ Civic สีดำนะครับ จัดคันนี้ได้เลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ประหยัดงบไปได้เยอะเลยนะครับ นะครับ ในส่วนตัวบังโคลนหน้าขวาดูครับ นะครับ เนื้อสีผิวพรรณสวยนะครับ เข้ารูปเข้ารอยทั้งหมดนะครับ รอยบุบรอยระยิ้มไม่มีนะครับผมนะครับ มาดูล้อแม็กกันหน่อยครับ คันนี้แม็กแท้เดิมโรงงานขอบ สิบหก นะครับ แม็กอัลลอยครับ นะครับ อาจจะมีร่องรอยนะครับ ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ นี่ดูเลยนะครับ สวยนะครับ ซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ คันนี้ได้ยางปี สองพัน ยางปี สองพันยี่สิบสอง ครับ นะครับ ยางปี ยี่สิบสอง ดอกยางเหลือๆเลยนะครับ ใช้งานต่อได้แน่นอนนะครับ ยาวๆ นะครับ แก้มยางไม่มีรอยแตกลายงานะครับ นี่ครับ ในส่วนตัวโครงสร้างนะครับ เราเน้นสภาพเดิมอยู่แล้วนะครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คช่วงล่างนะครับกระโหลกซุ้มล้อนะครับ นะครับ สภาพเดิมทั้งหมดแน่นอนนะครับ ไม่ผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับผม นะครับพลาสติกซุ้มลงซุ้มล้ออยู่ครับ มาครบหมดนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ หมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับกาบชายบันไดดูครับ นี่เลยนะครับไม่บุบไม่ดุ้งไม่อ้านะครับ ลูกค้านะครับ สภาพเนียนสวยนะครับเหลี่ยมสันขอบประตูนะครับนี่ครับสีเงาเงาฉ่ำๆนะครับเหลี่ยมสันชัดคมสวยหมดครับ นะครับ สีไม่เพี้ยนแน่นอนนะครับรถสีดำนะครับผมนะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับ นี่ครับฝาครอบสีเดียวตัวรถนะครับตัวฐานกระจกดูครับไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะครับผม นะครับสภาพดีเลยนะครับคิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยรอบคันครับ นะครับสภาพสวยนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะครับ นี่ครับก่อนไปดูภายในนะครับดูคิ้วรีดน้ำขอบกระจกก่อนครับ นี่ครับสีไม่ด่างนะครับลูกค้านะครับสภาพสวย นะครับมือจับประตูนะครับพร้อมตัว smart key นะครับตัวนี้นะครับกดปุ่มล็อกรถเปิดรถได้เลยนะครับ นี่ครับสติ๊กกงสติ๊กเกอร์เสาประตูนะครับสภาพดีหมดเลยนะครับร่องรอยนะครับผมแทบจะไม่มีเลยนะ นะครับมาดูสภาพภายในห้องผู้โดยสารกันครับ นะครับจะได้เป็นเบาะผ้านะครับสเปคเดิมโรงงานนะครับนะครับเบาะตัวนี้เป็นสีเบจนะครับ นี่ครับสภาพสวยนะครับเบาะ นะครับไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับนี่ดูเบาะผู้โดยสารดูครับ ไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยฉีกขาดนะครับ นะครับสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้ นะครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันครับ นะครับวัสดุห่อหุ้มพวงมาลัยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยถลอกนะครับ นี่ครับสภาพสวยนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้ สวยครับผมนะครับสภาพดีนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์กัน มาครับ นะครับคันนี้เป็นระบบ push start นะครับเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยครับ นี่นะครับเครื่องยนต์เดิมๆสตาร์ทติดง่ายนะครับนุ่มๆเงียบๆนะครับ นะครับเลขไมล์ดูครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลนะครับรถปีสิบแปดไมล์แสนห้านะครับเฉลี่ยต่อปีแล้วไม่เยอะนะครับผมลองบวกลบคูณหารกันดูได้เลยนะครับผมนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ นะครับไม่เคยผ่านการติดแก๊สหรือว่า remap หรือว่าจูนแต่อย่างใดนะครับตรวจเช็คได้ทั้งหมดครับผมนะครับตัวนี้มีหน้าจอให้นะครับผมลูกค้านะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมนะเปิดอ่าฟังพงฟังเพลงได้หมดครับ นะครับผมแอร์ออโต้ครับนะครับหน้าจอดิจิตอลนะครับผมนะครับแอร์เย็นนะครับผมลมแรงนะครับ ฉ่ำแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์แผงเกียร์ดูครับผมสภาพใหม่หมดนะครับ นี่ครับหัวเกียร์นะครับผมนะไม่มีรอยถลอกนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับผมเบรกโฮมีให้ครบหมดนะครับ นี่ครับที่วางแก้วนงแก้วน้ำนะครับเกียร์กลางนะครับผมนี่ นะครับพอได้เก็บพอได้ใช้นะครับในส่วนตัวคอนโซลหน้าดูครับรอยขาตั้งกล้องนะครับคราบกาวรอยด่างไม่มีนะครับผม นะครับคอนโซลสวยนะครับสภาพดีเลย นะครับไล่มาให้ดูกันชัดๆนะครับ นู่นครับใครอยากได้แจ๊สนะครับผมนะเดี๋ยวรีวิวให้นะครับรถเพิ่งมาเมื่อวานนะครับผมนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับ นะครับมาดูเอกสารกันหน่อยครับนะครับคันนี้เป็น Civic หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับเป็น Civic เอฟ ซี นะครับผมนะครับนี่นะครับอย่างที่บอกเลยนะครับราคาเดิม ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับนะครับซื้อรถตอนนี้นะครับผมรับส่วนลด สองหมื่น นะครับเหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับรถปีสิบแปด ไมล์แสนห้านะครับเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับผมนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งคันแน่นอนนะครับสำหรับ Civic คันนี้นะครับแล้วดูฝ้าเพดานครับ นะครับรอยยันรอยเจิมคราบสกปรกไม่มีนะครับผม นะครับฝ้าเพดานนะครับใหม่ๆคลีนๆนะครับผมนะครับระบบไฟติดครบหมดครับ นะครับที่บังแดดนะครับผมฝั่งผู้โดยสารนะครับจะมีกระจกแต่งหน้าให้นะครับส่วนฝั่งคนขับนะครับผมนี่นะครับมีให้เช่นกันนะครับผม นะครับทั้งสองด้านนะครับผมนะครบครบคุ้มๆนะครับผมสำหรับ Civic คันนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันครับ นะครับโครงสร้างนะครับเสากระจกไล่มานะครับผมนี่ยันนะครับเสากลางด้านในนะครับเป็นสีเดิมทั้งหมดนะครับผมนะครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะ นะครับหัวน็อตดูครับ เนียนๆเลยนะครับไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับไม่ว่าจะเป็นบานพงบานพับต่างๆนะครับแท้เดิมหมดครับนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับผมนะครับแผงประตูใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับคุ้มค่านะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับติดฟิล์มให้เราเรียบร้อยนะครับผมรอบคันสภาพพร้อมใช้งานนะครับแล้วดูห้องผู้โดยสารครับผม นะครับกว้างๆนั่งสบายนะครับผมเบาะสวยเบาะใหม่สภาพดีนะครับ นี่ดูเลยครับด้านหลังดูครับผมผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับผมนะตัวเบาะนะครับผมดู นะครับไม่ช้ำไม่สกปรกด้วยนะครับ นี่ดูครับ สภาพดีเลยนะครับลูกค้ามาดูตัวรถจริงก่อนได้นะครับ นะครับในส่วนของตัวนะครับผมพรมปูพื้นนะครับตัวนี้เป็นพรมกระดุมนะครับผม นะครับปูให้เราเรียบร้อยนะครับรอบคันนะครับ นี่ครับด้านหลังของตัวเบาะนะครับผมฝ้าเพดานด้านหลังดูครับไม่สกปรกนะครับผม นะครับ นะครับแล้วในส่วนของตัว Civic คันนี้นะครับผมระบบเบรกนะครับจะเป็นนะครับระบบดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับผมนี่ นะครับเอาอยู่แน่นอนนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับผม นะครับกระโหลกซุ้มล้อนะครับผมนะครับถ้าเป็น Civic ด้านหลังนะครับผมเขาจะมีนะครับผมเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับคลุมทั้งหมดนะครับซึ่งจะมองไม่เห็นโครงกระโหลกซุ้มล้อด้านในที่เป็นโครงเหล็กนะครับ นะครับแต่ลูกค้าวางใจไว้ใจได้เลยนะครับผมรถแท้รถเดิมแน่นอนนะครับไม่มีปลอดเสียไม่มีปลอดชนนะครับเช็คประวัติตัวรถได้ทั้งหมดนะครับผมนะครับรถที่เราคัดสรรคัดเกรดคุณภาพของแท้ของจริงเท่านั้นนะครับผมลูกค้า นะครับเรียนไฟท้ายดูครับ นี่เป็นไงสภาพสวยมากนะครับ รอยครูดรอยแตกรายงานไม่มีนะครับผมนะครับกันชนหลังพร้อมไฟทับทิมนะครับผมนะครับเหลี่ยมสันกันชนหลังนะครับชัดคมสวยหมดครับไม่มีรอยบุบรอยดุ้งนะครับ นี่ครับฝาท้ายโลโก้มาครบหมดครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูนะครับผมในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระกันหน่อยครับ ดูครับกว้างๆใหญ่ๆใหม่ๆนะครับผมตัวนี้ นะครับไม่สกปรกนะครับผมนะครับในส่วนห้องส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับไม้อัดนะครับผมนี่ครับไม่ผุไม่พองนะครับ ล้อไหลนะครับผมเดี๋ยวจัดการเอามาใส่ให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม นะครับนี่ถอดล้อไหลก็ออกก็ดีเหมือนกันนะครับผมนะจะได้เห็นนะครับพื้นยางอะไหล่แบบเป็นโครงเหล็กชัดๆแบบนี้นะครับ ให้ดูเลยนะครับเป็นสีพื้นสีเดิมทั้งหมดนะครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะ นะครับชัดๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับอุปกรณ์นะครับผมนะประแจแม่แรงนะครับผมอยู่ครบหมดนะครับเหลือแค่เอาล้อไหลมาใส่เท่านั้นเองนะครับผมนะครับโทรไปกิ้งเดียวนะครับผมนะครับเดี๋ยวทีมงานช่างนะครับผมเอามาใส่ให้เลยนะครับ นะครับมาดูโครงสร้างกันหน่อยครับนะครับ รอยซีลนะครับผมจุดเม็ดอาร์คนะครับผมนี่ครับเดิมทั้งหมดนะครับบานพงบานพับฝาท้ายนะครับผมเดิมโรงงานทั้งหมดครับรับประกันได้เลย นะครับลูกค้าดูรถไม่ออกดูรถไม่เป็นนะครับพาช่างนะครับผมพาคนที่เรารู้จักนะครับมาดูรถร่วมกันกับเซลล์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะ นะครับมาได้เลยทุกวันนะครับร้านเปิดทุกวันเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ นะครับมาได้เลยนะครับร้านอยู่ถนนร่มเกล้านะครับอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะครับมาไม่ถูก search ใน Google Map นะครับว่าสนุกคานะครับผมขับตาม จี พี เอส มาได้เลยนะครับ นี่ครับตัวถังฝั่งซ้ายนะครับผมล้อแม็กนะครับด้านหลัง นี่ครับแม็กสวยครับสภาพนี้เลยนะครับ ดอกยางใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับเหลี่ยมสันประตูนะครับเนื้อสีผิวพรรณดูครับ นะครับชัดๆนะครับผมเผื่อลูกค้าอยู่ไกลนะครับผมไม่สะดวกมาดูรถนะครับ จะได้ตัดสินใจได้ภายในคลิปนี้เลยนะครับ นี่ครับฝั่งนี้แดดจะส่องหน่อยนะครับผม นะครับ <laughs> นี่ครับจะได้เห็นกันชัดๆนะครับสว่างๆนะครับผม นะครับไม่มีอะไรต้องปกปิดแน่นอนนะครับสำหรับ Civic คันนี้นะครับ นี่ครับขับรถออกไปนะครับผมนะไปตรวจเช็คตรวจเจอนะครับว่ารถตัดต่อตัวถังจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้มานะครับผมนะครับหรือว่ามีชนหนักมานะครับลูกค้านำรถกลับมาคืนได้เลยนะครับบริษัทรับซื้อคืนแน่นอนนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับการันตีคุณภาพให้เลยนะครับผม นะครับมั่นใจได้เลยลูกค้านะครับในส่วนตัวแผ่นเพจครับผมนี่ครับเลขตัวถังนะครับจดได้เลยนะครับหรือว่าแคปหน้าจอก็ได้นะครับเอาไปที่ศูนย์ Honda ใกล้บ้านนะครับผมนะให้เขากด search ประวัตินะครับผมเลขตัวถังนี้ได้เลยนะครับ นี่ดูครับจะได้รู้ด้วยนะครับว่ารถเข้าศูนย์มายังไงเป็นอะไรยังไงนะครับผมนะครับเคยซ่อมเคยเปลี่ยนอะไรมานะครับผมนะประวัติขึ้นโชว์หมดครับ นะครับผมลูกค้าไว้ใจวางใจได้เลยนะครับออกรถที่สนุกคาออกรถกับชัยพีนะครับ นี่ครับด้านข้างของตัวรถนะครับผมบอกเลยว่ารถสีดำนะครับเป็นรถที่สวยมากนะครับผมนะครับคุมโทนนะครับผมนะดูแบบว่าดุๆนะครับผมนะนิ่งๆนะครับ นะครับชอบมากนะครับผมรถสีดำนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับผมไปครับ มาครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับผม นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ i วี เทค หนึ่งจุดแปด นะครับ นะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมทั้งหมดนะครับผมนะครับเชื้อเพลิงเบนซินนะครับไม่เคยผ่านการติดแก๊สไม่เคยผ่านการจูนหรือว่า remap นะครับผม นะครับห้องเครื่องเดิมทั้งหมดนะครับดูครับ clean ๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดท่อน้ำมันชุดสายไฟนะครับชุดแผงหลังเครื่องนะครับไม่มีรอยหนูแทะหนูกัดนะครับ นี่ครับเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับนี่ครับดูเบ้าโช้คครับผมนะครับจุดเม็ดอาร์คนะครับ รอยซีลต่างๆนะครับเดิมทั้งหมดนะครับแล้วไม่มีสนิมด้วยนะครับนี่ครับซับในบังโคลนหน้านะครับ เดิมทั้งหมดครับผมลูกค้านะครับเป็นสีพื้นสีเดิมนะครับ นี่ดูได้เลยนะครับขายึดไฟหน้าไม่แตกไม่หักนะครับทั้งสองข้างนะครับ นะครับชุดแผงหน้านะครับผมนี่นะครับเป็นสีเหล็กสีดำเหมือนเดิมนะครับผมนะลูกค้าเดิมๆโรงงานเลยนะครับตัวนี้ นะครับไว้ใจวางใจได้แน่นอนนะครับหม้อกรองอากาศลูกใหญ่ๆนะครับผม นะครับจุด mark สีแต้มสีโรงงานยังพอมีให้เห็นนะครับ นะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่ครับผมนะครับ ไฟเต็มไหมนี่ไฟเต็มนะครับผมนะดูตามแมวได้เลยนะครับนะครับพร้อมใช้งานนะครับแล้วฐานแบตเตอรี่ด้านล่างดูครับ ไม่มีน้ำกรดน้ำกลั่นรั่วซึมลงไปให้เป็นรอยผุหรือว่ารอยสนิมนะครับผม นะครับ clean ๆใหม่ๆครับผม นะครับขายึดไฟหน้าฝั่งซ้ายดูครับไม่แตกนะครับผมไม่มีรอยเชื่อมนะครับคานด้านหน้าเดิมทั้งหมดนะครับตัวนี้ นี่ดูครับซับในบังโคลนหน้าฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะครับเดิมหมดเลยนะครับผมนะครับไม่เคาะไม่ตัดไม่ทำสีมาแน่นอนนะครับการันตียืนยันได้เลยนะครับ นะครับเบ้าโช้คหน้าฝั่งซ้ายนะครับผมจุดเม็ดอาร์คเดิมนะครับผมเบ้าหัวโช้คหัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีรอยผุรอยสนิมนะครับ นะครับน็อตบานพับฝากระโปรงหน้าดูครับไม่ถอดไม่แกะนะทั้งด้านนอกด้านในนะครับ นะครับเดิมทั้งหมดแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เลยนะครับฝากระโปรงหน้าก็ของแท้นะครับผมตัวนี้นะครับฉลากอยู่ครบนะครับผม นะครับสนใจนะครับผมโทรมาเบอร์โทรศูนย์ เก้า สองนะครับเจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมนะครับลูกค้าอยู่ไกลไม่ต้องห่วงเลยนะครับออกรถได้นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์นะครับเดี๋ยวชายพีส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับติดขัดปัญหาตรงไหนทักมาคุยโทรมาคุยกันนะครับผมนะแอดไลน์มานะครับ นะครับออกรถไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนะครับผมนะลูกค้านะครับเครดิตดีปลอดดียิ่งดีเลยนะครับผมนะได้ฟรีดาวน์ได้จัดเต็มนะครับผมนะครับ นะครับฝากด้วยนะครับผมสำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมลูกค้านะครับถูกใจชอบใจนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะกด Subscribe ไว้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับชายพีด้วยนะครับผมนะลูกค้าเพื่อจะคลิปต่อไปเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยสภาพเกรด A แบบนี้นะครับผมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ